ที่มาและความสำคัญ สงครามเย็นเป็นสงครามมหาอำนาจ ทั้งสองทำการต่อสู้กัน โดยใช้เครื่องหมายทุกอย่างยกเว้นอาวุธปรมาณู หรือหมายถึงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย โดยไม่ใช้อาวุธต่อสู้กันโดยตรง แต่ใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อการแทรกซึมบ่อนทำลาย การประณาม การแข่งขันการสร้างกำลังอาวุธ และแสวงหาอิทธิพลในประเทศเล็กๆ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาว่าสถาบันมหากษัตริย์ไทยมีบทบาทอย่างไรในสงครามเย็น สอง เพื่อศึกษาว่าสงครามเย็นส่งผลอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย สาม เพื่อศึกษาว่าเทคโนโลยีการทำสงครามเย็นที่สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนำมาใช้ต่อต้านคอมมิวนิสต์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้เรียนรู้และศึกษาเกี่ยวกับสงครามเย็นที่มีผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอย่างไร ได้รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยมีบทบาทอย่างไรในสงครามเย็น ได้รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยใช้เทคโนโลยีการทำสงครามเย็นแบบใดมาใช้ต่อต้านคอมมิวนิสต์
สงครามเย็นส่งผลอย่างไรกับสถาบันมหากษัตริย์ไทย พันธมิตรไทย อเมริกันซึ่งส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคมไทย ถูกกำหนดจากทั้งสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศและบริบทการเมืองภายในของไทย ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไทยในช่วงเวลาดังกล่าว มีความสำคัญอย่างชัดเจนต่อยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ในภูมิภาคนี้ ดังนั้นโอกาสที่ไทยจะดำเนินนโยบายอย่างอิสระ อาจจะเป็นไปได้ยาก ยิ่งพัฒนาการในภูมิภาคที่ส่งผลต่อการกำหนดนโยบายไทย
สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย มีบทบาทอย่างไรในสงครามเย็น ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญและแข็งขันยิ่งของสหรัฐ ในการต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไทยได้เข้าร่วมกับสหรัฐในสงครามเกาหลี ต่อมาได้ทำข้อผูกพันทั้งพหุภาคีและทวิภาคีกับสหรัฐ คือสนธิสัญญาป้องกันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยได้ส่งทหารไปร่วมรบกับสหรัฐในสงครามเวียดนาม และให้สหรัฐตั้งฐานทัพ ทั้งนี้ยังส่งทหารไปศึกษาและฝึกที่สหรัฐอีกด้วย
เทคโนโลยีการทำสงครามเย็น สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนำมาใช้ต่อต้านคอมมิวนิสต์ บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการต่อต้านคอมมิวนิสต์และการเข้าถึงชนบท ได้สะท้อนให้เห็นผ่านการทำให้ผ้าไหมไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และการส่งเสริมการทอผ้าไหมในชนบทภาคอีสานของไทย ซึ่งเป็นภูมิภาคที่รัฐบาลไทยและสหรัฐอเมริกา หวาดระแวงภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์มากที่สุด กระบวนการสร้างผ้าไหมให้แนวคิดต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ ได้นำมาซึ่งนโยบายที่ต้องการให้พรมแดนไทยปลอดจากอิทธิพลคอมมิวนิสต์ หรือกีดกันศัตรูให้ไกลจากพรมแดนไทยมากที่สุด